เปลวไฟหากคุณคิดว่าผัวชั่วจะทำอะไรเมียท้องแก่ได้แค่มัดตากแดดคุณคิดผิดมหันต์ เขากับเมียใหม่เปิดไลฟ์สดให้คนเป็นหมื่นดูเมียเก่าถูกทรมานแบบเรียลไทม์ แต่สิ่งที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยคือ คนที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่เงียบๆจากมือถือเครื่องเก่า คือแม่ของมันเอง และตอนนี้แม่กำลังเหยียบคันเร่งรถกระบะ ถือปืนลูกซองเต็มลำกล้อง พุ่งตรงมาที่บ้านพร้อมคำพูดสุดท้ายในแชทว่า ถ้าเมียหลานตายแม่จะยิงมึงตายตามเลยเดี๋ยวนี้ สามสิบวินาทีต่อจากนี้ จะมีคนตายกลางแดดเปรี้ยงแน่นอน แต่ใครจะเป็นคนนั้น คลิกเลยไม่งั้นคุณจะไม่มีวันรู้ว่าคนเป็นแม่ลงมือจริงหรือไม่ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวเปลวไฟแดดเที่ยงเปรี้ยงแผดเผา พื้นดินร้อนจนควันลอย กลิ่นดินแห้งคลุ้งจมูก เสียงแมลงวันบินว่อน นรีถูกมัดแน่นกับเสาไม้ไผ่ เชือกฟางกัดข้อมือจนเลือดซึม ท้องแปดเดือนหนักอึ้ง ลูกในท้องดิ้นแรงเหมือนรู้ภัย กิติสามีของเธอยืนยิ้มเยาะ ข้างๆเขาคือเมียใหม่นุชสาวโรงงานหน้าสวย ทั้งคู่ยกโทรศัพท์ตั้งกล้อง เปิดไลฟ์สดชื่อเพจแค้นนี้ต้องชำระ คนดูพุ่งเป็นพันภายในไม่กี่นาที คอมเมนต์ลอยถี่เหมือนฝน สมน้ำหน้าเลยค่ะ ทำผัวเขาไว้เยอะ ตายเลยดีกว่า นรีพยายามร้อง แต่ผ้าขี้ริ้วอุดปากแน่น เหงื่อไหลท่วมหน้า เข็มเปรี้ยวซึมเข้าตา แดดเผาหนังจนพอง ผิวแสบร้อนเหมือนถูกเหล็กจี้ เธอรู้สึกตัวเองกำลังละลาย ลูกในท้องเตะแรงขึ้นเรื่อยๆ กิติหัวเราะกาก ยกขวดน้ำแขวนให้หน้าตัวนรี ให้เธอมองเห็นแต่เอื้อมไม่ถึง นุชยกพัดลมเปิดเป่าตัวเอง แล้วหันมาพูดใส่กล้อง ดูสิคะทุกคน คนท้องแก่ที่ชอบขโมยผัวชาวบ้าน วันนี้ให้ตายผาดผาดกลางแดดไปเลย นรีน้ำตาไหลไม่หยุด ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง โลกหมุนช้าลง เสียงหัวใจตัวเองดังตูมตามในหู ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนไลน์ดังขึ้นในโทรศัพท์ของกิตติ เขาหยิบขึ้นมาดู หน้ายิ้มแช่แข็งทันที แม่ บนหน้าจอคือข้อความจากแม่แท้ๆของเขา ลูกกำลังทำบ้าอะไรอยู่ ตามด้วยภาพหน้าจอไลฟ์สด ที่แม่แคปมาพร้อมข้อความต่อว่า ถ้าเมียหลานตาย แม่จะยิงลูกตายตามเลย เดี๋ยวนี้ กิติตัวสั่นเท สีหน้าขาวซีดเหมือนผีเข้า นุชยังยิ้มอยู่ แต่ยิ้มนั้นค่อยๆจางลง เพราะในไลฟ์สด มีคอมเมนต์ใหม่เด้งขึ้นมาสีแดง แม่กิติมาแล้วค่ะทุกคน กำลังขับรถมาถึงหน้าบ้านแล้ว กล้องจับภาพถนนลูกรังด้านหลัง ฝุ่นควันฟุ้งกระจาย รถกระบะสีดำคันใหญ่ กำลังพุ่งตรงมาด้วยความเร็วสูง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสนั่น นรีที่แทบหมดแรง พลันรู้สึกถึงลมเย็นแผ่วๆพัดมาจากไหนไม่รู้ แม่สามีของเธอ คนที่เคยด่าเธอทุกวัน กำลังมารถกระบะเบรกล้อลั่นเอียด ฝุ่นคลุ้งฟุ้งจนมองอะไรแทบไม่เห็น ประตูรถเปิดผาง แม่บุญชูลงจากรถช้าๆผมหงอกขาวโพลนถูกแดดส่องวาว เสื้อลายดอกเก่าๆเปื้อนฝุ่น มือขวาถือลูกซองยาวสองลำกล้อง กิติถอยหลังกรูด ขาตัวเองสั่นจนยืนแทบไม่ติด แม่แม่ครับฟังลูกก่อน แม่บุญชูไม่พูด ยกปืนขึ้นจ่อไหล่ สายตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง นุชร้องลั่น วิ่งหนีไปหลบหลังต้นมะขาม แต่แม่ไม่สนใจเธอเลย สายตาทั้งดวงจ้องแค่ลูกชายแท้ๆมึงเคยสัญญากับแม่ไว้ยังไง เสียงแหบพร่าดังก้อง บอกว่าไม่มีวันทำให้นารีเจ็บ กิติยกมือขึ้นทั้งสองข้าง เหงื่อไหลเป็นทาง ลูกแค่จะขู่เฉยๆครับแม่ แม่บุญชูหันมองนรี เห็นท้องที่โป่งพอง เห็นเลือดที่ข้อมือ เห็นผิวที่ไม่เกรียม น้ำตาแม่ไหลเงียบๆแล้วเธอก้าวเดินตรงเข้าไป เท้าเปล่าเหยียบพื้นร้อนเผา ไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย กิติร้องสุดเสียง แม่อย่ายิงลูก แม่บุญชูหยุดห่างจากลูกชายแค่สามก้าวยกปืนขึ้นสูง ทุกคนในไลฟ์สดนิ่งกริบ แม้แต่เสียงลมหายใจยังเงียบ แล้วเธอเหนี่ยวไกปัง กระสุนพุ่งขึ้นฟ้า นกพิราบแตกพรั่นกระจาย กิติร้องให้โฮ ทรุดตัวลงนั่งกับพื้น แม่ลดปืนลงช้าๆเดินไปหานรี ใช้มีดตัดเชือกฟางที่มัดแน่น เชือกขาดกรอบ นรีล้มลงไปกองในอ้อมแขนแม่สามี แม่บุญชูโอบเธอไว้แน่น มือสั่นเทา กระซิบเบาๆข้างหู แม่ขอโทษแทนลูกชายแม่ วันนี้ต่อไปนี้ เจ้าจะไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว แดดยังคงแผดเผา แต่ลมเย็นๆพัดมาอีกครั้ง นรีหลับตาลง น้ำตาไหลเป็นสาย รู้สึกถึงมือแม่ที่ลูบผมเธอเบาๆส่วนกิตติ ยังนั่งตัวสั่นอยู่ตรงนั้น เพราะปืนลูกซอง ถูกแม่หันกลับมาจะออกที่หน้าอกเขาแล้ว ครั้งนี้ ลำกล้องไม่ชี้ฟ้า เอ็น เอ พร้อมปืนลูกซองในมือ แม่บุญชูยกปืนนิ่ง นิ้ววางบนไกปืนเบาๆดวงตาแดงก่ำจ้องลูกชายแท้ๆกิตติคุกเข่าลง หน้าซีดเผือดจนเขียว ปากสั่นพูดไม่ออก แม่ลูกผิด เสียงแหบแห้งเหมือนคนขาดน้ำมาสามวัน แม่บุญชูไม่ขยับ แค่พูดเบาๆแต่ทุกคำหนักเหมือนตีด้วยค้อน มึงเคยบอกแม่ ว่าถ้าใครทำร้ายนรี มึงจะฆ่ามันทิ้ง กิตติก้มหน้าลง น้ำตาไหลหยดลงพื้นร้อน วันนี้คนที่ทำร้ายนรี คือมึงเอง ลมร้อนพัดผ่าน กลิ่นควันปืนยังคลุ้ง นุชแอบมองจากหลังต้นมะขาม ขาแข็งทื่อกลัวจนปัสสาวะเล็ด แม่บุญชูหันมองนุชแวบหนึ่ง แค่แวบเดียว นุชทรุดลงนั่งร้องไห้โฮ แล้วแม่หันกลับมาที่กิตติ แม่เลี้ยงมึงมาสามสิบปี ไม่เคยตีมึงสักครั้ง วันนี้แม่จะตีครั้งแรก และครั้งสุดท้าย เธอโยนปืนทิ้งลงพื้น เสียงดังกึก กิตติเงยหน้าขึ้น ตาโตด้วยความงง แม่บุญชูถอดเข็มขัดหนังเก่าๆออก พับครึ่ง ถือแน่นในมือขวา ถอดเสื้อออก คุกเข่าลงตรงนี้ กิติทำตามทันที ถอดเสื้อโยนทิ้ง คุกเข่ากลางแดดเปรี้ยง แม่ยกเข็มขัดขึ้นสูง ฟาด เสียงดังเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่า รอยแดงพาดหลังกิติทันที ฟาด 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 ทุกครั้งที่เข็มขัดลง แม่ร้องให้ดังขึ้น นรีที่นั่งพิงเสา มองภาพนั้นด้วยตาเบิกกว้าง ใจสั่นระทวย สิบที ยี่สิบที หลังกิติเลือดซิบ แม่หยุด โยนเข็มขัดทิ้ง ทรุดตัวลงกอดลูกชายที่ร้องไห้เหมือนเด็ก แม่ให้อภัยมึงครั้งสุดท้าย แต่ถ้ามึงทำแบบนี้อีกครั้ง แม่จะฆ่ามึงจริงๆด้วยมือแม่เอง กิตติอดแม่แน่น ร้องไห้จนตัวเกร็ง แดดเริ่มคล้อย เงาไม้ไผ่ยืดยาว แม่บุญชูค่อยๆลุกขึ้น เดินไปหยิบปืนลูกซอง หันไปมองนุชที่ยังนั่งตัวสั่น ส่วนมึง กลับไปเก็บของ ออกจากบ้านนี้ภายในหนึ่งชั่วโมง ถ้าแม่เห็นหน้ามึงอีก กระสุนจะไม่ขึ้นฟ้าอีกแล้ว นุชร้องไห้โฮ คลานไปกอดขาแม่บุญชู แม่เตะออกเบาๆ ไป นุชลุกขึ้นวิ่ง สะพายกระเป๋าใบเดียว วิ่งหายไปในถนนลูกรัง แม่บุญชูหันกลับมา ยื่นมือให้แม่ของลูกในท้อง นรีจับมือแม่สามีไว้แน่น มือที่เคยด่าเคยตี วันนี้กลับอุ่นที่สุดในชีวิต แม่พยุงนรีขึ้น พาเดินเข้าบ้านช้าๆ กิติยังคุกเข่าอยู่กลางแดด หลังเลือดไหลเยิ้ม แต่เขาไม่กล้าขยับ เพราะเขาเห็นแม่หันมามองครั้งสุดท้าย สายตานั้น บอกเขาชัดเจน นี่คือจุดเริ่มต้น ของการชดใช้บาป ที่เขาไม่อาจหนีพ้นได้อีกต่อไปหลายเดือนผ่านไป บ้านหลังเดิมยังอยู่ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว นรีคลอดลูกชายตัวโต หน้าตาคล้ายกิติตอนเด็กๆแม่บุญชูเป็นคนตั้งชื่อให้ เรียกว่าต้น เพราะอยากให้เขาเติบโตตรงเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีวันคด กิติไม่เคยพูดถึงนุชอีกเลย ทุกเช้าเขาตื่นตีสี่ ไปทำนาไปเลี้ยงวัว กลับบ้านตอนพระอาทิตย์ตกดิน หลังที่เคยเต็มไปด้วยรอยแส้ ตอนนี้มีแต่รอยไม่จากแดดทำงาน เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยขอความเห็นใจ แค่ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย และก้มหน้าก้มตาให้แม่ แม่บุญชูยังดุเหมือนเดิม แต่คำดุของแม่ กลายเป็นคำหวงแหนที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียง บางคืน เมื่อต้นร้องไห้จ้าอยู่ในเปล นรีจะเห็นกิติอุ้มลูกเดินวนไปมา ร้องเพลงกล่อมเด็กที่เสียงสั่นเครือ ร้องไปน้ำตาไหลไป ส่วนแม่บุญชู จะนั่งมองลูกชายจากมุมบ้าน ปืนลูกซองยังคงแขวนอยู่เหนือประตู แต่ฝุ่นจับหนา ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีกเลย มีอยู่วันหนึ่ง ฝนตกหนักทั้งคืน เช้ามาแดดออกจัด สายรุ้งโค้งงามพาดผ่านท้องนา นรีอุ้มต้นยืนอยู่หน้าบ้าน กิติเดินกลับจากนา เปียกโชกเต็มตัว แต่ยิ้มให้เมียให้ลูกเป็นครั้งแรก ในรอบหลายปี แม่บุญชูยืนอยู่ข้างๆยกมือขึ้นปาดน้ำตาเงียบๆไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ บาดแผลเก่า อาจไม่เคยหายสนิท แต่รักที่เคยแตกสลาย กำลังค่อยๆงอกเงยขึ้นมาใหม่ ใต้แสงแดดบ้านนอก ที่โหดร้าย แต่ก็อบอุ่นเสมอ และปืนลูกซองนั้น ยังคงแขวนนิ่ง รอวันที่ไม่เคยมาถึงอีกเลย